วันนี้ถ้าเราอะค่ะมัวแต่โทษและพร่ำบ่นอยู่กับที่เราไม่มีทางที่จะทำให้ชีวิตเราไปข้างหน้าแต่ถ้าวันนี้เมื่อไหร่ที่มันเกิดวิกฤตเราพร้อมต่อสู้และไปด้วยเราจะรู้เลยว่าเราจะสร้างสิ่งดีขึ้นไปอีกเมื่อไหร่ที่ครูเกิดวิกฤตในชีวิตครูจะไม่โทษใครครูจะไม่โทษใครทั้งสิ้นแต่ครูกลับมองตรงนี้ค่ะที่จะก้าวและพัฒนาตัวเองขึ้นไปคุณไม่จำเป็นต้องมาเป็นอย่างที่ครูเป็น คุณไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่แย่เหมือนครูคุณไม่จำเป็นต้องมีชีวิตแย่แล้วมาดีแบบครูคุณสามารถมีชีวิตที่ดีได้ทันทีเลยค่ะ จากการแค่รู้ว่าครูใช้ชีวิตยังไงในวันนี้ ครูไม่ตัดสินฟังนะคะทำไมวันนี้ชีวิตครูดีทุกมิติหนึ่งครูไม่ตัดสินอะไรทั้งสิ้นมองทุกอย่างแน่นอนค่ะอะไรมากระทบเราก็รู้สึกเพราะเราเป็นคนแต่สุดท้ายแล้วตีบวกให้ไวถึงแม้ว่าวันนั้นเราจะรู้สึกน้อยรู้สึกโมโหรู้สึกโกรธ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มี วันต่อไปนะคะพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ทุกวัน วันนี้มันน้อยไปแล้วทำไงได้ล่ะวันนี้มันเสียใจไปแล้ววันนี้มันรู้สึกไปแล้วแต่มันพระอาทิตย์มันขึ้นใหม่ทุกวันนะคะก็รอให้พระอาทิตย์ขึ้นใหม่อีกวันหนึ่งมันก็เริ่มต้นได้ทันทีแบบนี้ค่ะถ้าวันนี้ครูคนหนึ่งทำได้ ครูเชื่อมั่นค่ะไม่มีอะไรในชีวิตของพวกเราที่เราจะผ่านมันไม่ได้ จากวันที่ครูไม่เชื่อเลยว่าครูจะมีชีวิตดูหน้าลูกจนถึงวันนี้ถามว่าวันนี้ค่ะ เราก็อยู่ให้ชีวิตมีคุณค่าที่สุดไม่ใช่รอวันตายทุกสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตลอดเวลานะคะเราสุขเดี๋ยวมันก็ดับเราทุกข์แล้วมันก็ดับเพราะฉะนั้นคุณอย่ายึดมันเอาไว้จนคุณไปต่อไม่ได้ในขณะที่อยู่เราทำทุกอย่างให้เต็มที่มีความสุข ที่คุณไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณมีความทุกข์นะคะมันไม่ได้ดั่งใจคุณทุกข์คุณไปต่อไม่ได้แต่ถ้าคุณมองมุมบวกวันนี้มันไม่ได้วันต่อไปมันต้องได้วันนี้ยังไม่ดีเดี๋ยวมันต้องดีมันต้องดีค่ะชีวิตมันต้องดีต่อไปเรื่อยๆมันไม่มีวันอยู่กับที่แบบนี้นะคะเชื่อครูเหอะถ้าชีวิตครูมันผ่านคลื่นชีวิตใหญ่มาได้ขนาดนี้ทุกคนผ่านได้ค่ะแล้วครูผ่านได้อย่างสวยงามหลังจากที่เรามีสติปัญญาหลังจากที่เรามีจิตที่ดีมีสติปัญญาเป็นเลิศคุณดูนะคะหลังจากนี้ครูคิดอะไรได้มหาศาลมากครูคิดแต่งานดีๆครูคิดแต่สิ่งดีๆครูคิดแต่เรื่องดีๆได้หมดเลย แล้ววันนี้คุณจะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้ในแบบของคุณมีความสุขได้ในแบบของคุณคุณสามารถมีชีวิตได้ดีทันทีเดี๋ยวนี้เลยจากการที่คุณรู้คุณตัวคุณเอง ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมารักตัวเอง ลุกขึ้นมา เปิดขุมทรัพย์เปิดประตูรับขุมทรัพย์ของคุณคุณรู้ไหมว่ามนุษย์เราอะค่ะมันมีความลับอย่างที่ครูบอกเราสามารถดูดขุมทรัพย์ของตัวเองกลับมาได้คุณรู้ไหมคุณเกิดมาหลายชาติภพแล้วค่ะแล้วคุณก็มีขุมทรัพย์ที่คุณสร้างทิ้งไว้เยอะแยะมากมายความดีเอ่ยทรัพย์สินเอ่ยทรัพย์สมบัติเอ่ยบ้านรถอะไรต่างๆมากมายวันนี้ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะเปิดประตูบานนั้นเพื่อดูดทรัพย์สมบัติเก่าของคุณกลับเข้ามา มีวิธีเดียวที่คุณจะดูดทรัพย์ของคุณได้ คุณใช้บ้าน ให้เป็นสิ่งที่คุณสร้างความดีได้ตลอดเวลาคิดดีพูดดีทำดียิ้มส่งสิ่งดีกล่าวแต่เรื่องดีๆพูดแต่เรื่องดีๆแล้วประตูบานนั้นจะเปิดเหมือนครูเขาจะเข้ามาหาครูทุกทิศทางเงินจ่ายออกไป10กลับมา100เงินจ่ายไป100กลับมาพันเงินจ่ายไปล้านกลับมา10ล้านเงินจ่ายไปแสนกลับมาล้านมันจะอยู่แบบนี้เพราะเรารู้วิธีการ เปิดประตูรับขุมทรัพย์ของเราเองเราไม่ได้ไปเอาเงินใครแต่เงินที่เราได้ทุกบาททุกสตางค์มันคือขุมทรัพย์เก่าของเรา คุณทุกคนมีขุมทรัพย์เก่าค่ะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วครูก็เชื่อมั่นมากค่ะว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มาฟังครูเชื่อมั่นเถอะค่ะว่าครูคนนี้แหละชีวิตที่เหลือครูจะสร้างสรรค์สิ่งดี ไม่อยากพูดให้โลกสวยมากว่าจะสร้างสรรค์สิ่งดีเอาเป็นว่าจะสร้างสรรค์สิ่งดีให้ชีวิตตัวเองให้ครอบครัวและให้กับคนที่พร้อมรับแล้วกันจะได้ดูไม่โลกสวยมากนะคะอุ้ยให้คนทั้งโลกมันจะสวยไปนะคะ